สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูดารณีชัยเวชจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูเรื่องของการละลายน้ำแบบแตกตัวของสารนะคะ ในคราวที่แล้วนะคะ เราได้พูดคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกค่ะ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เห็นแล้วว่าในการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกเนี่ยโมเลกุลของน้ำนะคะ จะเข้าไปล้อมรอบไอออนบวกและไอออนลบทำให้โครงผลึกเกิดการแตกสลายออกนะคะ โมเลกุลของน้ำที่ล้อมรอบไอออนบวกและไอออนลบนั้นนะคะ จะทำให้ภายในสารละลายของเราเนี่ยมีไอออนบวกและไอออนลบกระจายตัวกันอยู่นะคะ การละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกเป็นตัวอย่างหนึ่งของการละลายแบบแตกตัวค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีสารบางชนิดนะคะ ที่สามารถละลายน้ำแล้วแตกตัวได้ คล้ายคลึงกันกับสารประกอบไอออนิกค่ะ พูดถึงสารละลายนะคะ นักเรียนสามารถบอกได้ไหมคะว่าในของสารละลายเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง และในสารละลายในชีวิตประจำวันที่นักเรียนรู้จักค่ะ มีอะไรบ้าง ภาพนี้นะคะแสดงตัวอย่างของสารละลายที่นักเรียนพบได้ในชีวิตประจำวันนะคะ สารละลายจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 2 ชนิดก็คือตัวทำละลายและตัวละลายนะคะ สารละลายในชีวิตประจำวันก็ยกตัวอย่างเช่น น้ำหวานต่างๆ น้ำเกลือที่เราใช้ในการล้างแผล น้ำส้มสายชู สารละลายที่เราใช้ในครัวเรือนได้แก่น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างห้องน้ำเป็นต้นนะคะ การละลายน้ำของสารที่เกิดการแตกตัวนะคะ ถ้าเราพูดถึงสารละลายของสารประกอบไอออนิกนะคะ จะมีกลไกแบบไหนเราลองมาทบทวนกันนิดนึงนะคะ เมื่อเราเติมเกลือลงไปในน้ำนะคะ ภายในระบบของเรานะคะ ก็จะมีโซเดียมคลอไรด์ซึ่งมีไอออนบวกและไอออนลบค่ะ แล้วก็มีโมเลกุลของน้ำนะคะ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีขั้วค่ะ กลไกในการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิก ก็คือโมเลกุลของน้ำเนี่ยเข้าไปล้อมรอบไอออนบวกและไอออนลบ แล้วก็ดึงให้ไอออนหลุดออกจากโครงผลึกนะคะทำให้ในสารละลายของเรามีไอออนบวกและไอออนลบกระจายอยู่ค่ะ สารละลายแบบนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวนะคะ มีลักษณะใสไม่มีสีค่ะ แต่การละลายแบบแตกตัวเนี่ยยังมีสารประเภทอื่นๆอีกนะคะ ได้แก่สารที่มีสมบัติเป็นกรด สารละลายที่มีสมบัติเป็นเบส และสารละลายเกลือที่มีสมบัติได้ทั้งกรดกลางและเบสนะคะ สารละลายที่เป็นกรดนะคะ ก็คือสารประกอบโควาเลนต์เมื่อละลายในน้ำแล้วจะเกิดการแตกตัวให้ไอออนที่สามารถเปลี่ยนสีของกระดาษลิตมัสได้นะคะ ส่วนสารละลายเบสและสารละลายเกลือจัดเป็นสารประกอบไอออนิกค่ะ ซึ่งสามารถละลายน้ำได้นะคะ สารละลายของสารประกอบโควาเลนต์นะคะ จะมีสมบัติเป็นกรด ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงค่ะ ส่วนสารที่มีสมบัติเป็นเบสนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติคือเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินค่ะ ส่วนสารละลายเกลือนั้นนะคะ จะมีได้ทั้งที่ละลายน้ำแล้วเป็นกลาง เช่นโซเดียมคลอไรด์ละลายน้ำแล้วเป็นกรด เช่นสารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์หรือเกลือที่ละลายน้ำแล้วเป็นเบสนะคะ เช่นเกลือโซเดียมแอซิเตตเป็นต้นค่ะ ในการละลายน้ำของสารโควาเลนต์และสารไอออนิกที่มีสมบัติเป็นกรดเป็นเบสนะคะ เราจะพบว่ามีสมบัติบางประการที่แตกต่างกันค่ะ ในที่นี้นะคะเราลองมาพิจารณาการละลายน้ำของกรดและเบสที่มีสมบัติที่แตกต่างกันดังวิดีโอที่ครูกำลังเสนออยู่ตอนนี้นะคะ ในภาชนะที่บรรจุน้ำนะคะ เมื่อเราทดสอบค่าความเป็นกรดเบสด้วย กระดาษ Universal Indicator นะคะ ก็จะพบว่ามันมีสมบัติเป็นกลางนะคะ เมื่อวัดการนำไฟฟ้าของน้ำบริสุทธิ์นะคะ ก็จะพบว่านำไฟฟ้าได้น้อยมากๆ จนถือว่าไม่นำไฟฟ้าค่ะ แต่เมื่อเราทำการทดสอบกับสารละลายที่เป็นกรดแก่นะคะทำการพิจารณาโมเลกุลของสารที่อยู่ในกรดแก่นะคะ เราก็จะพบว่ามันมีการแตกตัวให้ไอออนบวกและไอออนลบจำนวนมากนะคะ เมื่อเราวัดค่า pH ของสารละลายนะคะ ก็จะพบว่ามี pH น้อยมากๆเลยค่ะ ในตัวอย่างของเรานะคะ สารละลายมี pH เท่ากับ 2 และเมื่อทดสอบด้วยกระดาษ Universal Indicator นักเรียนก็จะเห็นว่าสีของ Universal Indicator นั้นมีสี แดงเชียวนะคะ ลองมาพิจารณาการนำไฟฟ้าของสารละลายกรดแก่นะคะ เมื่อเราจุ่มอิเล็กโทรดลงไปในสารละลายกรดแก่ ก็จะเห็นการนำไฟฟ้าได้มากเลยค่ะ หลอดไฟสว่างมากที่สุดนะคะ เมื่อเราลองมาพิจารณาการละลายน้ำของสารที่มีสมบัติเป็นกรดอ่อนนะคะ ลองวัดค่า pH นะคะในสารละลายของเรานะคะ ก็จะเห็นว่ามี pH มากกว่ากรดแก่นะคะ คือมีค่าเท่ากับ 4.5 ค่ะ และเมื่อทำการทดสอบโดยการวัดด้วยกระดาษ Universal Indicator นะคะ ก็จะเห็นค่าสีเนี่ยก็จะค่อนมาทางสีส้มนะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ามันมีความเป็นกรดน้อยกว่าสารละลายที่เป็นกรดแก่ค่ะ ถ้าเราพิจารณาการนำไฟฟ้าก็จะเห็นว่าหลอดไฟเนี่ยสว่างน้อยกว่ากรดแก่ค่ะ มาพิจารณาที่สารละลายที่เป็นเบสกันบ้างนะคะ สารละลายเบสแก่นะคะ ก็จะมีความสามารถในการแตกตัวได้มากในทำนองเดียวกันกับกรดแก่ค่ะ แต่ว่าจะมีไอออนที่แสดงสมบัติความเป็นเบสมากทำให้สารเนี่ยมี pH สูงค่ะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราทดสอบด้วย pH meter หรือกระดาษ Universal Indicator นะคะ ค่า pH ของสารละลายมีค่ามากทีเดียวค่ะ และการนำไฟฟ้าของสารละลายเบสแก่นะคะ ก็นำไฟฟ้าได้ดีเหมือนกันกับกรดแก่ค่ะ ส่วนเบสอ่อนนะคะ เมื่อเราทำการวัดค่า pH ก็จะเห็นว่า pH ของเบสอ่อนนะคะ มีค่าน้อยกว่าเบสแก่ และเมื่อเราวัดด้วยกระดาษ Universal Indicator นะคะ สีของ Universal Indicator ก็ค่อนลงมาทางใกล้ 7 นะคะ ทีนี้พอวัดการนำไฟฟ้านะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าหลอดไฟเนี่ยมีความสว่างน้อยกว่าเบสแก่ค่ะ จากตัวอย่างการทดลองนี้นะคะ นักเรียนสามารถบอกความแตกต่างของสารละลายที่เป็นกรดแก่ เบสแก่ กรดอ่อน และเบสอ่อนได้ไหมคะ ค่ะ เราจะเห็นว่าสารละลายที่เป็นกรดแก่และเบสแก่นะคะ ก็จะจัดเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่ ส่วนสารละลายที่เป็นกรดอ่อนเบสอ่อนนะคะ ก็จะจัดเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์อ่อนค่ะ ความสามารถในการนำไฟฟ้าของสารที่เป็นอิเล็กโทรไลต์แก่และอิเล็กโทรไลต์อ่อนมีไม่เท่ากันค่ะ สำหรับการละลายน้ำของสารประกอบโควาเลนต์ที่แสดงสมบัติเป็นกรด และการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกที่มีสมบัติเป็นเบส มีไอออนชนิดใดที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน เรามาลองพิจารณาจากสมการเคมีนี้ค่ะ สำหรับสารโควาเลนต์ที่มีสมบัติเป็นกรดนะคะ เมื่อละลายในน้ำนะคะ ก็จะแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนในน้ำได้ ยกตัวอย่างเช่น สารละลายกรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริก เมื่ออยู่ในน้ำนะคะ ก็จะแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนและคลอไรด์ไอออนค่ะ เมื่อทำการทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสนะคะ ก็จะเห็นกระดาษลิตมัสเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงค่ะ ส่วนสารไอออนิกที่มีสมบัติเป็นเบสนะคะ ได้แก่สารประกอบประเภทไฮดรอกไซด์ เช่น สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟนะคะ เมื่ออยู่ในน้ำก็จะแตกตัวให้โซเดียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนค่ะ ไฮดรอกไซด์ไอออนเป็นไอออนในสารละลายเบสนะคะ สามารถทดสอบกับกระดาษลิตมัส สีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินได้ค่ะ สรุปสมบัติสารละลายที่แตกตัวนะคะ ให้นักเรียนพิจารณารูปภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าทางซ้ายมือนะคะ เป็นรูปภาพแสดงการวัดการนำไฟฟ้าของสารที่ไม่แตกตัวนะคะ ก็จะเห็นว่าหลอดไฟนั้นไม่สว่างนะคะ แสดงว่าสารละลายที่ไม่แตกตัวเนี่ยไม่นำไฟฟ้าค่ะ ส่วน2รูปภาพทางขวามือนะคะ ก็คือตัวอย่างของการละลายน้ำของสารที่แตกตัวได้นะคะ ภาพตรงกลางนะคะ แสดงการละลายน้ำแล้วแตกตัวได้น้อยนะคะ สารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวได้น้อยก็จะนำไฟฟ้าได้น้อย ส่วนภาพทางขวามือนะคะ เป็นตัวอย่างการวัดการนำไฟฟ้าของสารละลายที่แตกตัวได้ดี ซึ่งก็จะนำไฟฟ้าได้ดี นักเรียนสังเกตได้จากความสว่างของหลอดไฟค่ะ สารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวและนำไฟฟ้าได้ เราเรียกว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราได้รู้จักกับสารละลายที่แตกตัวในน้ำได้ ประกอบไปด้วยสารละลายกรด ซึ่งเป็นสารโควาเลนต์ สารละลายเบส และเกลือบางชนิดนะคะ ซึ่งจัดเป็นสารไอออนิก สารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวนะคะ อาจจะมีค่า pH น้อยกว่า 7 หรือเท่ากับ 7 หรือมากกว่า 7 ก็ได้นะคะ แต่สมบัติที่เหมือนกันก็คือสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวจะสามารถนำไฟฟ้าได้ เรียกว่าสารอิเล็กโทรไลต์ค่ะ มาลองตรวจสอบความเข้าใจเกี่ยวกับการละลายแบบแตกตัวกันนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้ แล้วบอกว่าข้อใดถูก ข้อใดผิด เรามาลองพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อสารประกอบไอออนิกละลายน้ำ สารละลายจะนำไฟฟ้าได้ ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้คำตอบคือ ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าการละลายของสารประกอบไอออนิกนั้น สารไอออนิกจะเกิดการแตกตัวได้ไอออนบวกและไอออนลบอยู่ในน้ำนะคะ ทำให้สารละลายมีไอออนอิสระจึงนำไฟฟ้าได้ค่ะ สารประกอบโควาเลนต์ทุกชนิดที่ละลายน้ำ สารละลายไม่นำไฟฟ้า ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้คำตอบคือ ผิดนะคะ เพราะสารประกอบโควาเลนต์บางชนิดที่ละลายน้ำสามารถนำไฟฟ้าได้ ได้แก่ กรดนะคะ เช่น ไฮโดรคลอริก กรดแอซิติกค่ะ เหล่านี้นะคะเป็นสารประกอบโควาเลนต์ค่ะ เมื่อละลายในน้ำแล้วจะพบว่าสามารถแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนนะคะ สารละลาย 2 ชนิดที่ครูยกตัวอย่างนี้นำไฟฟ้าได้ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ สารที่ละลายน้ำแบบแตกตัวมีสมบัตินำไฟฟ้าได้ เราเรียกสารละลายนั้นว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ถูกไหมคะ ข้อนี้คำตอบชัดเจนเลยนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ สารละลายของสารไอออนิกเท่านั้นที่เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้คำตอบคือ ผิดนะคะ เพราะว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์นั้นอาจจะเกิดจากสารโควาเลนต์บางชนิด นั่นก็คือสารประเภทกรดดังที่ครูได้ยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ สารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์อาจเป็นกรดกลางหรือเบสก็ได้ ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ นักเรียนจะเห็นว่าสารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์นั้นเป็นสารที่ไม่แตกตัวในน้ำนะคะ ข้อนี้คำตอบคือผิดค่ะ สารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์มีสมบัติเป็นกลาง ยกตัวอย่างเช่นสารละลายของน้ำตาลกลูโคสหรือสารละลายของน้ำตาลทรายนะคะ สารละลายของสารไอออนิกอาจเป็นกรดกลางหรือเบส ข้อนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ดังที่ครูได้ลองยกตัวอย่าง ย้อนกลับไปเมื่อสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราได้เห็นตัวอย่างของเกลือบางชนิดนะคะ ที่ละลายน้ำอาจจะเป็นเกลือที่เป็นกลาง เกลือที่แสดงสมบัติเป็นกรด หรือเกลือที่แสดงสมบัติเป็นเบสก็ได้ค่ะ ข้อต่อมาค่ะ สารละลายที่นำไฟฟ้าได้เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ข้อนี้นักเรียนตอบได้ทุกคนใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สารละลายที่นำไฟฟ้าได้เราเรียกว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะ ส่วนสารละลายที่ไม่นำไฟฟ้าเราเรียกว่าสารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ สารที่ละลายน้ำแบบแตกตัวได้น้อย เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์อ่อน ใช่หรือไม่ใช่คะ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สารที่ละลายน้ำได้น้อยนะคะ ละลายแล้วแตกตัวได้น้อยกว่า 100% เราเรียกว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์อ่อน ส่วนสารที่มีสมบัติเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่ก็คือสารที่ละลายน้ำได้ดีมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโซเดียมคลอไรด์ซึ่งละลายน้ำได้ดีมากๆเลยค่ะ หรือกรดแก่เช่นไฮโดรคลอริกนะคะ ละลายน้ำแล้วแตกตัวหมด 100% ก็จะเรียกว่าเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนทำถูกหมดทุกข้อไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็คงจะจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ ในครั้งหน้าเราจะมาดูตัวอย่างการละลายของสารที่ไม่แตกตัวและสมบัติของมันนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน